มาเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราจะมายำหน่อไม้นะคะ ใส่หมูนิดเดียวนะคะ ควรจะใส่หมูเยอะ บางคนก็อาจจะไม่ผัดนะคะ เราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำยำหน่อไม้ แบบผัดนะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ผัดหน่อไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดหน่อไม้น่าอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆผัดหน่อไม้ บางคนก็อาจจะไม่ผัดก็ได้แค่ยำก็ได้นะคะ แต่เราก็เอามาผัดต่ออีกนะคะ เวลาเติมนะอ่าเติมเขาเรียกว่าปลาร้านะคะปลาร้าที่ปลาร้าขวดอะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ปลาร้าเนี่ยอาจจะเค็มได้นะเพื่อนๆนะปลาร้าอาจจะเค็มได้คือช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะเลยนะคะ ก็ ทำอาหารได้หลายอย่างเลยเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามา ผัดหน่อไม้กัน อร่อยที่น้ำปลาร้าเพื่อนๆ ผัดหน่อไม้ผัดหน่อไม้ น่าอร่อยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ